สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT Talk นะครับสำหรับวันนี้จะพามาทำความรู้จักมือถือจากค่าย Xiaomi ในรุ่น Redmi 9A ที่เพิ่งจะประกาศเปิดตัวในไทยล่าสุด และจะมีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ 15 กรกฎาคม 2020 นี้ หรือในร้านบางร้านก็นำมาวางจำหน่ายกันบ้างแล้วนะครับสำหรับมือถือ Redmi 9A นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ต่างประเทศเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2020 หน้าจออยู่ที่ 6.53 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนะครับอยู่ที่ 7220 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับ ใช้จอเป็น Dot Drop Display นะครับสำหรับรุ่นนี้ ไปดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับสำหรับรุ่น Redmi 9A กล้องหลังนะครับความละเอียดให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล เรียกว่าให้มาเยอะเหมือนกัน กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับสำหรับในเรื่องของกล้องถ่ายภาพสำหรับหน่วยประมวลผลของรุ่น Redmi 9A นะครับ รุ่นนี้เขาเคลมว่าใช้หน่วยประมวลผลที่ทรงพลังด้วย MediaTek Helio G25 นะครับ ส่วน GPU นะครับ หรือหน่วยประมวลผลกราฟิก ใช้เป็น PowerVR GE 8320 นะครับ ไปดูที่แรมของรุ่นนี้กันบ้างนะครับสำหรับแรมให้มาอยู่ที่2 GB และ ROM ให้มาอยู่ที่ 32 GB พอร์ตการเชื่อมต่อใช้เป็น USB Type-C 2.0 มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 10.0 ครอบทับด้วย MIUI 12 นะครับเวอร์ชันล่าสุดของ Xiaomi ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของระบบแอปที่จะทำให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับ กับแบตเตอรี่ที่อึดด้วยขนาด 5,000 มิลลิแอมนะครับ สามารถชาร์จแบตได้ 10 โวลต์นะครับ เรียกได้ว่าแบตอยู่ยาวอยู่นานกันเลยทีเดียว ไปดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ สนนราคาอยู่ที่ 2,799 บาท ดูจากสเปคแล้วเรียกได้ว่าจัดเต็มน่าใช้งานมากๆเลยสำหรับราคามือถือเรทไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมลองไปเล่นของจริงก่อนที่จะซื้อใช้งานนะครับ และถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ